ปู๊ด
ป้อมก็ว่าเป็นหัวคือพี่หมิวบ่
ถึงละพี่น้อง สวนลานกระดุมเงิน
นี่อันนี้น้อย
ป๊าด พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
ค่ะ แต่ครับ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ไปจอดโฮมเลย
ถึงแล้ว ถึงแล้ว หาหม่องจอดรถก่อน
โอ้ย
เบิ่งในพี่น้อง หลายอีหลีพุ้น แม่นเบิด ตั้งแต่พี้ ตั้งแต่พี้ฮอดพี้ ขาวจากผากอยู่พุ้น หลายคักพี่น้องเอ้ย เป็นทุ่งอลังการ บริเวณนี้มีชื่อว่าทุ่งหนองหญ้าม้า ทุ่งหนองหญ้าม้าค่ะ เต็มไปด้วยดอกไม้ ทุ่งดอกไม้หนองหญ้าม้า ตั้งอยู่ที่บ้านโนนเค็ง ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทุกๆ ปีในช่วงหน้าหนาว ราวประมาณเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงปลายเดือนมกราคม เป็นช่วงที่ดอกไม้ออกสวยที่สุดค่ะ อยู่ในราวปลายเดือนพฤศจิกายน กลางเดือนธันวาคม แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละปี นี่ค่ะ ดอกก็จะประมาณค่ะ ต้นบ่สูง ต้นที่สูงสุดก็ประมาณคืบหนึ่ง แต่ว่าต้นนี้ยังรู้สึกว่าจะต้นเตี้ยอยู่ค่ะ ต้นประมาณครึ่งคืบ นี่ค่ะ รวมเทียบให้เบิ่งความสูงของดอกไม้ ตามท้องถิ่นแห่งนี้เพิ่นเอิ้นว่า ดอกกระดุมเงินค่ะพี่น้อง ดอกกระดุมเงิน ดอกกระดุมเงินจัดเป็นไม้ล้มลุก ชาวบ้านแถบนี้นิยมเอิ้นว่าหญ้าหัวหงอก ขณะที่ชื่ออื่นๆ ก็มีอย่างหลายชื่อ อย่างเช่น หญ้ากะจ้อน หญ้าตุ้มหู อีกทั้งยังเป็นชื่อหนึ่งในพันธุ์ไม้พระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวง เพิ่นได้ให้นามว่ามณีเทวา แล้วก็มีดอกสีเหลืองๆ แซมเนี่ยค่ะ เอิ้นว่าดอกสร้อยสุวรรณา แล้วก็ยังมีดอกสีม่วงปะปนในบางพื้นที่ มองในส่วนรวมแล้วก็สวยงามคือกันค่ะพี่น้อง การเดินทางในการไปทุ่งหนองหญ้าม้า ลานดอกไม้แห่งนี้ก็จะเริ่มถ้าจะเริ่มเดินทางเริ่มต้นจากสี่แยกตลาดเจริญศรีค่ะ มาทางเส้นเลี่ยงเมืองวารินพิบูลมังสาหารประมาณ5 กิโลเมตร สี่แยกวัดบ้านแค่ ให้เลี้ยวขวา เข้ามาทางเทศบาลตำบลคำขวางประมาณ500 เมตร สี่แยกวัดบ้านแต่หลังจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายผ่านหน้าเทศบาลตำบลคำขวางประมาณ1 กิโลเมตร จะพบเจอสามแยก ตรงศาลากลางบ้าน บ้านโนนเข่ง ให้เลี้ยวซ้ายมาตามเส้นทาง บ้านโพใหญ่อีก1 กิโลเมตร จะเจอป้ายบอกทางเข้าทุ่งหนองหญ้าม้าให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปค่ะ หรือตั้ง GPS ไว้เลยว่าหนองหญ้าม้า
ออนซอน
ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ท่านก็จะไปถูกค่ะพี่น้อง ช่วงนี้นะคะช่วงขณะที่ทำคลิปมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 18 ธันวาคม 2568 ยังมีให้ได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องถึงประมาณปลายเดือนมกราคม
18 ธันวาคม 2568
2569 เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าไผรับชมคลิปนี้อยู่ก็สามารถไปเบิ่งไปชมได้ก็ยังทันค่ะ ช่วงนี้ยังทัน จะเป็นช่วงนี้ของทุกปีค่ะ ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนไปหาเดือนมกราคมค่ะพี่น้องทุกปีเลย ลานดอกไม้ดอกกระดุมเงิน
หัวตัวนั้นว่าติ
หรือมณีเทวาที่ทุ่งหนองหญ้าม้า ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง แต่ถ้าจะให้สวยงามให้มาช่วงตอนเช้าๆเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงตอนเช้าๆก่อน4 โมงเช้าหรือบ่ก็ในช่วงบ่ายประมาณบ่าย 16 นาฬิกาเป็นต้นไป แดดร่มลมตกค่ะ ก็จะสะดวกวิวทิวทัศน์ก็งาม แต่ว่าถ้ามากลางเว็นนี่คือตอนประดมถ่ายนี่ก็จะเป็นช่วงประมาณ 11 นาฬิกากว่าๆค่ะพี่น้อง แดดจ้า แดดจ้าก็ถ่ายงามคือกันค่ะ แสงแดดก็ทำให้เราถ่ายได้ชัดเจนดีคือกัน มองไปเป็นทุ่งกว้างอลังการเลยพี่น้องเป็นลานกว้าง เป็นตาออนซอน นี่ค่ะมาเบิงมาชมเด้อค่ะ ดอกกระดุมเงิน หรือมณีเทวา สวยงามอลังการ นี่ค่ะ ย่างบ่สุดค่ะพี่น้อง มันกว้างมันใหญ่หลาย ย่างบ่สุด งามคัก
อลังการ
ปั้ม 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 ย่างแบบ
มาแวะมาเบิ่งมาชม สำหรับผู้ใดมักถ่ายรูป ผู้ใดมักเบิ่งธรรมชาติ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เป็นดอกไม้ที่เกิดเองค่ะพี่น้อง เกิดเอง ในช่วงต้นฤดูหนาว
เอาเดิน
เอาหยัง เอาวิดีโอหรือเอาหยัง เดี๋ยว เดี๋ยว เอามา ขึ้นจังซี่ซื่อๆ บ่ต้อง บ่ต้อง
<laughs>
หนึ่ง สอง สาม มา
สวยมากนะ สุดลูก
สวยงามคักค่ะ บ้านพยุงวงศ์นำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม
ถ่ายวิดีโอได้เต้น
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
สอง สาม
ทุ่งดอกไม้ หนองหญ้าม้า วารินชำราบ อุบลราชธานีค่ะ บ้านพยุงวงศ์นำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง โชคดีมีชัย สวัสดีค่ะ